เพื่อนคะ ตอนนี้ทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปพักที่ห้องนะคะ เสร็จแล้ว ก็กดลิฟต์ ไปชั้น 5 ห้องพักอยู่ชั้น 5 ค่ะ จากลิฟต์มาแล้วนะคะ ก็มาดูที่ห้อง ห้อง 1556 นะคะ เพื่อน อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวนะ ห้อง 1560 นะคะ 1560 อยู่ตรงไหน ถึงแล้ว กด ข้างนอกลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ อากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยอะ